ไปรังสิตค่ะ
ครับ น้องไปทำอะไรที่รังสิตอะครับ
ไปหาเพื่อนนะคะ
เอ๊ะปกติเดินทางคนเดียวบ่อยไหมเนี่ย
ก็บ่อยนะคะ
เออวันนี้อากาศร้อนนะ ระยะทางไกลเลย เออเนี่ยน้ามีน้ำมาขายเนี่ยช่วยน้า ซื้อสักขวดได้ไหมขายได้พิเศษเนี่ย นะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
น่าช่วยน้าสักขวดแล้วกันเนี่ยเปิดให้ดูเลยเนี่ย เนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยเห็นไหมน้ำใหม่ๆเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่หิวน้ำขอบคุณนะคะ
น้ำส้มก็มี เอ๊ะรถเป็นอะไรเดี๋ยวน้าแวะข้างทางก่อนได้ไหมรู้สึกรถจะมีปัญหาอะไรเปล่าไม่รู้เนี่ย
รถเป็นอะไรเหรอคะ
ไม่รู้สิ ว่าความร้อนจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะแป๊บนึงเดี๋ยวน้าแวะข้างทางแป๊บนึง ไม่นานหรอกนะ
ได้ค่ะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อ๋อไม่มีครับผมพอดีรถขับมาทั้งวันอากาศมันร้อนอ่ะ จอดให้ระบายความร้อนให้หน่อยครับผมเนี่ยเดี๋ยวก็ไปแล้วครับผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้รับแจ้งมาว่าบริเวณนี้เนี่ยมีเหตุล่อลวงกันเกิดขึ้น ไม่ทราบว่าพี่พอจะมีเบาะแสอะไรให้ผมบ้างไหมครับ
ไม่มีครับผมขับรถมาก็ไม่เห็นมีอะไรเลยครับผมเนี่ย
ผู้กองคะ
แล้วลวงอะไรก็ไม่มี
ตามข้อมูลแล้วก็เลขทะเบียนเนี่ยใช่คันนี้แน่ๆค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เฮ้ยอะไรคุณเฮ้ยอย่าดิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมไม่ได้ผิดอะไรครับ
ผู้กองครับ เราได้หลักฐานมาแล้วครับ ของสองสิ่งนี้อยู่ในรถ ซึ่งมียาสลบผสมอยู่ครับ
หลักฐานสองชิ้นนี้มีความสำคัญต่อรูปคดีมาก ยังไงผมรบกวนจ่าเอาไปตรวจสอบให้ผมด้วยนะ
ครับผู้กอง
ขอบคุณมาก ส่วนคุณ คุณก็รู้ทั้งรู้ว่าทำแบบนี้มันไม่ดี ทำให้ภาพลักษณ์ของคนขับแท็กซี่เสียหายมาก จ่าคุมตัวไปโรงพัก
ไป
โอเคไหม
ยังปวดหัวอยู่เลยอ่ะ
ยังดีนะ ข้อมูลที่ดาวให้แก้วมาทำให้แก้วสามารถตามหารถแท็กซี่ที่ดาวนั่งมาได้
นี่ยังดีนะครับ ที่คุณยังเอะใจแล้วส่งข้อมูลให้กับทางเราได้ ทางตำรวจเลยยังพอสกัดจับคนร้ายได้ทัน
ขอบคุณมากมากนะคะ
ยินดีครับ